นี่คุณ คุณ ได้ยินฉันไหมเนี่ย อะไรของคุณเนี่ย ทำไมคุณต้องเปิดเพลงเสียงดังด้วยเนี่ยฉันเรียกคุณคุณก็ไม่ได้ยิน จะไปไหน ฉันจะไปธุระ โอ้นี่วันพักผ่อนของผมนะ คุณก็พาฉันไปหน่อย แล้วอีกอย่างฉันอยากจะนั่งรถ Ford Raptor ด้วย โอ้ย มีธุระจังวันหยุดเนี่ย ว่าอะไรฉันอ๋อ เปล่า แล้วไป
Give it to me like.
เปิดเพลงดังอีกแล้วนะแหมไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยติดลมเข้าใจค่ะ แต่มันก็ควรพอประมาณนะคุณ ดิฉันก็ไม่ชอบเสียงดังนะหนวกหู โอเคจ้าฟังเสียงดังแล้วมันอันตรายโอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิดเบาๆนะแล้วผมอ่ะก็จะฟังแค่ฝั่งของผมคนเดียวนะเดี๋ยวฝั่งของคุณน่ะก็จะให้เสียงเบาๆไป คุณก็ฟังคนเดียว แหม ฟังเพลงเพลินๆสักหน่อยโดนขัดซะละโอเคเดี๋ยวผมย้ายเสียงให้คุณละกัน อ่ะ ผมจะฟังฝั่งของผมคนเดียวแล้วกันนะ เป็นไงบ้างคะ อย่าขี้หงุดหงิดไปเลยนะ หน้าคุณอะ ครีมเคิร์มอะไรจะเอาไม่อยู่แล้วว่าฉันแก่ <laughs> อารมณ์ดีๆนะน่าจะได้ตึงๆค่ะ ก็ไปสิคะเดี๋ยวธุระจะไม่เสร็จค่ะ ไปไปต่ออู้